ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วพิสิทธิ์รวมรายได้เสริมฟรีทุกชนิดนะฮะโอ้โหทุกชนิดนะลิ้นรัวเลย โอเควันนี้เรามาอยู่กันที่เว็บทำแบบสอบถามนะครับ ipanel ออนไลน์นะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับเว็บ ipanel ออนไลน์เป็นเว็บทำแบบสอบถาม ที่ให้ค่าตอบแทนเป็นแต้มนะฮะเราเอาแต้มเนี่ยครับไปแลกเป็นเงินสดนะครับ สำหรับใครที่มาครั้งแรกยังไม่รู้ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเป็นลิงก์สมัครนะฮะ ส่วนวิธีการสมัครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วจะมาดูกันที่ท้ายคลิปอีกทีนะฮะวิธีสมัครโอเค เราจะมาบอกวิธีการเข้าก่อนนะฮะเราควรจะเข้ายังไง เราเปิด Google ครับเราพิมพ์เลย th นะฮะ เว้นวรรคนะครับ ipanel อย่าพิมพ์ ipanel เฉยๆนะฮะไม่งั้นจะเข้าไม่ได้นะครับจะเข้าไปประเทศอื่น โอเค อย่างนี้นะฮะ เมื่อเรากดไปแล้วมันก็จะมาอยู่หน้าแรกครับเสร็จก็ล็อกอินนะฮะตามอีเมล username password ที่ คุณสมัครไปโอเควันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของ การทำแบบสอบถามนะฮะว่า จะได้แต้มอย่างไรนะฮะนี่ฮะแล้วก็จะมารีวิวการถอนเงินจำนวน500บาทด้วย นี่ก็คือแบบสอบถามนะผมยังไม่ได้ทำเลย โอเค ก็คือเราก็เข้าไป ที่แบบสอบถามนะ เนี่ยครับคุณอายุเท่าไหร่อันนี้ก็ผมจะตอบแบบส่งๆไปนะฮะกรุงเทพครับ รายได้รวมต่อเดือนก็ อันแรกเลยแล้วกันอันนี้ก็จะมาทำประมาณนี้ให้ดูว่า ทำอย่างไรเราจะทำอย่างไรนะฮะ ซึ่งการทำแบบสอบถาม ต้อง ตอบให้เป็น แนวบวกนะฮะอย่าไปตอบอะไรที่ไม่ใช่อย่างเช่นคุณสูบบุหรี่หรือไม่อย่างเงี้ยเราตอบว่าไม่ก็คือคุณจะหลุด จาก การทำแบบสอบถามทันทีนะฮะโอเคสมมุติอันนี้ผมก็ตอบ3อัน ผ่านไหม นี่คือไม่ผ่านนะครับเราก็ได้1คะแนนไปนะฮะอยากทำต่อก็คลิกนะฮะ ก็ทริคในการทำแบบสอบถามเนี่ยก็จะมีอยู่ที่กลุ่มนะฮะว่าใครทำอะไรได้เท่าไหร่นะฮะเราก็สามารถเข้าไปดูได้โอเควันนี้เรามา ที่แลกเปลี่ยนกันเลยดีกว่าโอเคครับ มาดูแต้มนะฮะ500คะแนนครับได้100บาทนะฮะ 2,500 ได้500บาทนะครับ โอเคผมจะมาแลกตรงนี้นะฮะ คำร้องขอ ดูแต้มก่อนดูแต้มกันก่อนแล้วกัน เนี่ยครับแต้ม ผมเคยแลกไปแล้วนะครับ500แต้มนะฮะนี่ แต้มที่เราใช้ได้จริงนะครับตรงนี้เลยนี่ก็เป็นรายละเอียดของแต้มต่างๆนะโอเค มาแลกเปลี่ยนกันเลย ร้องขอครับ ข้อมูลถูกต้องนะฮะชำระเงินออนไลน์ครับ Paypal นะฮะ โอเคใส่ ไปเลยฮะ อีเมล Paypal นะ โอ้อีเมลไหนเอ่ย โอเคผมมีหลายเมล ชื่อ Paypal ผมก็ ประมาณนี้นะฮะ รับรหัส Dynamic ครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ครับ โอ้กดผิด กดรับเลยครับ รหัสถูกส่งไปแล้วเดี๋ยวมันจะส่งมาที่โทรศัพท์ของเรานะครับ ผมได้มาแล้ว รหัส Dynamic คือ อุ้ย AA นะฮะ อุ้ย AVV X H 1ตรงนี้ นี่นะครับเราก็ ลองขอคำแลกเปลี่ยนนะฮะตรงนี้เขาจะบอกหมายเหตุอะไร พวกนี้นะฮะเราก็อ่านกันได้นะฮะลองขอเลย ชึบ แล้วก็รอ โอเคครับดำเนินการประสบความสำเร็จนะฮะ ก็ถือว่าแลกได้แล้วทีนี้ก็รอเงินเข้าเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ท้ายคลิปโอเคเขาก็จะตัดแต้มเราออกมา ทีนี้นะฮะถามว่าเราจะชวนเพื่อนอย่างไรนะฮะนี่ครับไปที่แนะนำเพื่อนนะครับ นี่เอาลิงก์นี้นะครับ ไปให้เพื่อนเราคลิกสมัคร แล้วพอให้เพื่อนสมัครเสร็จเนี่ยให้เพื่อนนะฮะทำแบบสอบถาม1แบบสอบถามนะครับเราจะได้รับไปทันทีเลย200แต้มนะฮะซึ่งก็เยอะเหมือนกันนะฮะ200แต้มนี่ก็ได้เกือบ100 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ตังเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาตัดต่อกันอีกทีนะฮะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าของ Paypal แล้วนะครับหน้า Paypal ของผมนะฮะ ก็จะมีการแจ้ง บอกจำนวนเงินที่เข้ามานะฮะ นี่ครับบัญชี Paypal นะฮะ โอเค มาดูนะฮะ ipanel ออนไลน์นะฮะ ตรงนี้ กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยครับ เขาก็จะบอกว่าชำระเงินโดย ipanel ออนไลน์บริษัทของเขานะครับ อีเมลอะไรนะฮะเลขที่ทำการอะไร แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนเงิน500 บาทนะฮะ หักค่าธรรมเนียม33 บาทดังนั้นก็เหลือ467 บาทนะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ โอนไปในธนาคารนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่โอนเก็บไว้ก่อนนะฮะ ก็มายืนยันกันนะฮะว่าตังเข้าแล้วจริงๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ